ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 เวลา 7 นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมพิธีบรรพชาสามเณร โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดกลางสุรินทร์ บ้านละเอ ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวละเอียดปานทอง นักวิชาการสถิติชำนาญการ และนางมณีพันธ์จิตเย็น ผู้ช่วยพนักงานสถิติ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมประชุมคณะทำงานการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA จังหวัดสุรินทร์ครั้งที่ 2/2567 ณ ห้องประชุมข้าวสารหอม ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนางสุปราณีมหาพัฒนไทย หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ และในเวลา 10 นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาเพิ่มศักยภาพการค้าและการท่องเที่ยวด่านชายแดนช่องจอม ครั้งที่ 2/2567 ณ ห้องประชุมรวยปราสาท ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา 14:30 น.นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนายจิรศักดิ์อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน ร่วมประชุมเพื่อบรรยายสรุปสถานการณ์แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และรับทราบปัญหาข้อขัดแย้ง ด้านการแก้ไขปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ณ ห้องประชุมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์ ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีพันเอกพิชนุชเงินแถบ ผอ.สพป.สปป.3 กอรมน เป็นประธานการประชุมในครั้งนี้